นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
เจริญพรโยม ว่างไหนน้อ
เขามาคำบอกครับ
เขามาคำเขามา โยมก็กำลังเขามา
เพิ่ง ครับ เมื่อกี้เขาเจ้ามาอย่างครับญาติโยมที่เขามาบางหัน
กับบางคน เพิ่นก็มา คล้ายๆว่ามาเปิดดวงจังซี่นะบางคนเขาเจ้าก็อยากให้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ให้
อ๋อ ครับ
เบิ่งโชคเบิ่งลาภเบิ่งว่า เอาง่ายๆคือถ้าเว้าเป็นภาษา บ้านเฮาก็คือเบิ่งดวงให้หั่นล่ะ
อ๋อ พอดี เห็นเพิ่นมาผมก็มานั่งถ่ายอยู่ข้างล่างเมื่อกี้นี่เพชรอย่างน้อสะดอก
อืม
เราเพิ่นกลับไปแล้ว ผมก็กลับมาตาอำเภอเพ็ญครับไปหาพ่อเส้นเหี้ยวมาก็เลยว่าได้ผ่านมาทางนี้แล้วก็เลยแวะเข้ามาสอบถามเบิ่งเรื่องไอ้นี่ไหมครับพอดี FC เพิ่นว่าถามเบิ่งตะกรุดให้แน่ว่าซั่นอยู่นำพระมหากลางป่านะครับพระอาจารย์ยังเหลือบ่พอสิมีให้บูชาบ่ว่าซั่นเพราะว่าอาจารย์ไขเพิ่นว่าถ้า
อืม
ผู้ใดอยากได้ก็สอบถามทั้งพี่เบิ่งจังว่าผมก็เลยว่ามาสอบถามให้ FC นี่แหละครับ
อืม
ยังอยู่แม่นบ่ครับไอ้
ก็ยังอยู่เพราะว่าเฮ็ดชุดนี้เฮ็ด
ตะกรุด
น่าจะได้2 เดือนแล้วมั้งได้ประมาณ2 เดือนนี่แหละ เฮ็ดขึ้นมาใหม่
อ๋อ
สองเพราะชุดก่อนนั่น เบิดเด้
ที่อาจารย์ไขเอาไปครับบ่ครับ
แม่นที่อาจารย์ไข่เอาไปเบิดเลย
ที่
ว่าเฮ็ดไว้ว่าหลายชุดนั่นเฮ็ดไว้น่าจะ100หรือ200ประมาณนี้ล่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาชุดนี้ก็เลยเฮ็ดไว้เอ๊ะน่าจะ มีคนมาบูชาส่งสงกรานต์จังซี่นะ ก็เลยได้เฮ็ดไว้
โอ้นี่เตรียมไว้ให้เพิ่น
แม่น
ช่วงสงกรานต์ FC มานี่ก็คือเพิ่นสิมาหลายทาง
แม่นแม่นช่วงสง
โอ้ช่วงเทศกาลคนกลับบ้านหลายเนาะครับแม่น
แม่นช่วงเทศกาลคนกลับมา
ครับ
บางคนก็ จากผูกคอต่อแขนบางคนก็อยากได้ของ ติดไม้ติดมือไปจังซี่นะ
ก็เลยเตรียมไว้ให้เพิ่น
แม่นก็เลยได้เตรียมไว้กัน
ก็พอมีอยู่เนาะครับเนาะ
ก็พอมีอยู่
ไอ้ เป็นมหาลาภปราบไพลีคือเก่าบ่ครับ
ชุดแรกแม่นก็มีมหาราชปราบไพลีแล้วก็พวก ที่เป็นหนังงูเหลือมนะ
นาคาเรียกทรัพย์
แม่น
นะอ๋อนาคาเรียกทรัพย์ก็มีคือกัน
แม่นมีคือกัน แต่ยันทางในสีต่างกันอยู่ เพราะยันทางในนี่อันนึงสิเป็นซีรีส์อันนึงสิเป็น คล้ายๆยันเกาะเพชรนะ ยันเกาะเพชรที่สีใส่เข้าไปข้างใน
ย่านพระศิวลีครับกับย่านกอเพชร
แม่น
อ๋อ หมายถึงว่ามหาลาภปราบไพลีนี่ก็เป็นย่านพระศิวลีนางกวักคือเก่าแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
แต่ว่ามหาลาภปราบไพลีนี่จะเป็น กอเพชร
เกาะเพชรก็มี เกาะ เป็นเกาะเพชรก็มีจังซี่นะ
ครับ
พอยันลังเทือมันเบิดจังซี่นะก็ต้องเอาตัวนั่นใส่
ครับ แต่ว่ามหาลาภปราบไพรีนี่ผมพอสิไอ้นั่นอยู่ก็คือ เมตตาแม่นบ่ครับแล้วก็โชคลาภ ค้าขาย
แม่นแม่น
นะครับแล้วก็ แคล้วคลาด
แม่น
สำหรับมหาลาภปราบไพรี
แม่น
แล้วหน้าค่าเรียกทรัพย์นี่คือกันบ่ครับ
หน้าค่าเรียกทรัพย์นี่ก็ ลักษณะเดียวกันแต่ว่าสิเป็นทั้งราบรื่นคล่องแคล่วจังซี่นะ เจรจาค้าขายซุมเนี่ยมันสิไปทั้งคล้ายๆว่า งูนี่มันสิลื่นไหลไปเด้
อ๋อลื่นไหล
แม่น
ครับผมโชคลาภนำบ่ครับผม
โชคลาภพอเฮ็ดตัวนี้คือจุดเป้าหมายคือโชคลาภ แต่ว่าก็ใส่มวลสารเพื่อป้องกันไว้นำพวกคนถือใส่ถือร่องถือจังซี่นะ
ครับ
ก็เฮ็ดมวลสาร
มหา
บรรจุไว้ภายในนำ
ประมาณว่ามหาอุดจังซั่นบ่ครับ
มหาอุดนี่สิเอาไว้หน่อยอยู่
ครับ
แต่ว่าเพราะว่าส่วนมากสิเน้นไปทางมหาลาภแต่ ทางแคล้วคลาดนะ
อ๋อแคล้วคลาด
ทางแคล้วคลาดป้องกันแม่น
แคล้วคลาดป้องกัน
แม่น
มหาลาภ
แม่น
ก็แสดงว่าคล้ายๆกัน
คล้ายๆคล้ายๆกัน
ครับคล้ายๆกันเนาะหน้าค่าเรียกทรัพย์กับมหาลาภปราบไพลี
คล้ายๆกัน แม่น เพราะซุมนี้นี่ <coughs> ก็คือว่าเอาหนึ่ง จุดเป้าหมายคือมหาลาภมาก่อนแล้วก็ป้องกันอันดับสองจังซี่นะ
ครับ
คำว่าป้องกันนี่หมายถึงว่า ผู้ใดที่เอาไปแล้วถ้าเกิดว่าฝันบ่ดีว่างามก็ ถ้าจังซั่นก็อย่าฟ้าวไปลงทุนหรือระวังอุบัติเหตุระวังภัยจังซี่นะ
ให้ว่า
มัน
ถ้าสมมุติว่าช่วงนั้นเนี่ยอาจสิมีอีหยังเข้ามาสิ่งที่บ่ดีเข้ามาเพิ่นก็สิแจ้งเตือน
แม่นแม่นสิมีแนวไปบอกไปแจ้งไปเตือน
อ๋อที่พระอาจารย์เคยบอกว่าถ้าฝันเกานี่ฝันเห็นหมาดำจังซี่เห็นบ่ครับ
จังซี่นะ
ฝันเห็นหมาดำเข้ามาไล่มาหยังจังซี่เห็นอีแข คล้ายๆกับว่าเพิ่นมาเตือนว่าช่วงนี้ให้ระวัง
แม่น
อื
แต่บางคนคิดว่าโอ้ยเป็นปอบเป็นเป้าบ่แม่นถ้าจังซั่นมาลักษณะจังซั่นคือสิมีแนวบ่ดีเขามาหาเฮานะ
ม ครับให้
เฮาก็ต้อง ป้องกันรักษาเอา
ระวังเนื้อระวังตัว
แม่นถ้าสิลงทุนก็อย่าฟ้าวไปลงจังซี่นะหรือถ้าสิเสี่ยงโชคก็อย่าฟ้าวไปเสี่ยงอย่าไปลงหนักจังซี่นะ
อืม
ให้ระวังสุขภาพจังซี่
เรื่องสุขภาพจังซี่
แม่น
ให้ว่าให้ระมัดระวังว่าแต่ไปถ้าฝันเกี่ยวกับลักษณะจังซี่
ให้ระมัดระวัง แม่นถ้าคนฝันที่ปั๊บบ่ถูกต้มเรื่องการเงินการทองก็สิได้รับบาดเจ็บไปจังซี่นะ
ครับเพราะฉะนั้นให้ระวังเนื้อระวังตัว
ให้ระวังเนื้อระวังตัว
อืม
ซึ่ง
ครับอันนั้นก็คือมหาลาภปราบไพลีกับนาคาเรียกทรัพย์นะครับ
แม่น
บัดนี้เห็นพระอาจารย์มีเหรียญ ไอ เหรียญท้าวเวสสุวรรณนี่เด้สันครับผม
เวสสุวรรณนี่ก็ มีความหมาย เวสสุวรรณนี่ คือกะสองอย่างคือกัน
ครับ
เวสสุวรรณนี่คือคำว่า สุวรรณนี่แต่ว่าทองเด้
ครับ
เวสสุวรรณก็คือ เจ้าแห่งทรัพย์นะ
ครับผม
แล้วก็เพิ่นเป็นเจ้าแห่งผีพร้อม ก็ว่าง่ายคือป้องกันพวกภูตผีปีศาจป้องกันภัยนำนะ นี่คือเวสสุวรรณแล้วก็เป็น ปางเกี่ยวกับทรัพย์เกี่ยวกับยศพร้อมจังซี่นะเสริมทรัพย์เสริมยศ
เสริมทรัพย์เสริมยศ
แม่น เพราะคำว่าเวสสุนี่ก็คือ สุวรรณนี่ก็แปลว่าทองคำจังซี่นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อนนี่ก็เป็นเจ้าแห่งทรัพย์อยู่
ครับ
เป็นเจ้าแห่ง เงินแห่งคำแห่งทองจังซี่นะเขาก็ขอทางทรัพย์สินเงินทองได้
ครับ
แล้วก็ ยันนี่ก็เลยใส่ตัวป้องกัน <coughs> ป้องกันภัยแล้วก็มีคาถาด้านหลังมั้ง ที่เฮ็ดนะ เนี่ย
อ๋อคาถานี่บ่ครับยันที่ลงไว้ข้างหลังนี่บ่ครับ
แม่นยันลงไว้ข้างหลัง
ให้ว่าท้าวเวสสุวรรณนี่เป็นผู้เป็นใหญ่ผู้เพิ่นเป็นผู้เป็นใหญ่ใน ชั้นหนึ่งนะครับชั้นภพภูมิหนึ่งคือกันเป็นให้ว่าเป็น
แม่น คือ
เทพอีกชั้นหนึ่ง
เป็นเทพจตุรเทพคือ จตุโลกบาลทั้งสี่ที่ปกป้องปกปักรักษาโลกนะ
ครับ ครับผม
ท้าวเวสสุวรรณนี่ก็เป็นหนึ่งในสี่ที่ป้องกัน เขตภัยพยันตรายทั้งหลายเพิ่นว่าจตุรเทพ
ครับ ครับ
หรือจตุโลกบาล
ครับ
ผู้รักษา โลก
ครับ
จังซี่นะ
เหรียญท้าวเวสสุวรรณนี่เนาะให้ว่าก็ให้ว่า
แม่น
บูชาไว้ก็ดี
แม่น
นะครับแล้วอีกอันนี้นี่ผมเห็นมีเหรียญนาคปกนี่คือ อันไหนเนาะครับนี่
ตัวนาคปกตัวนั้น
พระนาคปกมันบ่ครับผมพระอาจารย์
แม่น พระนาคปกนี่บางคนก็สิว่าปาง วันเสาร์ได้จริงๆแล้วก็คือ เป็นนาค คือเป็นสัตว์เดรัจฉาน ตัวแรกที่ปกป้องพระพุทธเจ้านะ ตอนที่เพิ่นสิสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ
ครับ
ที่เพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่ต้นศรีมหาโพธิ์
ครับ
วันนี้ก็มีนาคมีงูใหญ่หั่นล่ะ
ครับ
ที่เกิดศรัทธาเพิ่นย่านเพิ่น เปลือกฝนย่านเพิ่นมีเพศมีภัยก็เลยมาปกปักรักษา ก็เลยเอาปางนี่เพื่อให้เป็นปกปักรักษาคุ้มครอง
อ๋อ ครับปางนาคปกนี่นะครับเนาะ
ที่หน้า แม่นปางนาคปกก็คือปกป้องรักษาคุ้มครองจังซี่นะแต่บัดนี้
ครับ
ยันทั้งหลังนี่สิเป็นยันคล้ายๆเอาไว้ติดรถยันขึ้นเฮียนนี่
ข้างหลังนี่บ่ครับ
แม่น
เอามันยันหาแถวบ่ครับนี่
บ่เป็นยันสำหรับไว้ขึ้นเฮียนมาอาอุจังซี่นะ
มะอะอุ
แม่น แล้วก็สิเป็นอรหัง มาอุอิสวาสุนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะชาลีติ นะอะนะอุดอุดเนี่ย
ครับ
คือป้องกันเพศภัยแล้วก็นะชาลีติก็คือเป็นคาถาพระศรีวลีหัวใจพระศรีวลีจังซี่นะ
หัวใจพระศิวลี
โชคลาภ
เอากระโชกลาภน้ำกันกับน้ำตัวสันครับผม
แม่น แม่นไปทางโชคลาภนำ
อ๋อ นี่เป็นด้านหลังของ เหรียญพระนาคปกนะครับ
สำหรับ
อ๋อให้ว่าตอนนี้ที่พระอาจารย์มีไว้ให้ ญาติโยมเพิ่นมา บูชานี่ก็มีตะกรุดมหาลาภมีตะกรุดนาคาเรียกทรัพย์
แม่น
แล้วก็มี เหรียญ พระนาคปก
หนักปก
แล้วก็เหรียญท้าวเวสสุวรรณ
เวสสุวรรณ
อ๋อ
ก็ตา มวันเกิดนำตาม
ก็ มีสีต่างวันเกิดพร้อม
สีตามวันเกิด
ครบทั้ง7 มืออยู่บ่ครับนี่
ครบทั้ง7 มื้ออยู่ ครบทั้งสีทั้ง7
อืม
มื้ออยู่ดอก
ครับ
เพราะว่าสีแดงวันอาทิตย์ไล่ตามมื้อจังซี่นะ
ครับผม
วันอังคารสีชมพูจังซี่นะก็สิไล่ไป
อ๋อ
ตามมื้อตามสีอยู่
เอามา
ก็ลงเหรียญลงยายังดี
ครับ
ลงยา
แต่ว่าเหรียญงามอยู่ครับ
เป็นเจ็ดก็ยัง งูเป็นยังไงละ
ครับ เอาขอที่ได้บอก FC เพิ่นเนาะครับนี่แหละเดี๋ยวลงให้เบิ่งแล้วว่าทางที่มีผู้อยากได้บูชาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวก็สิ
ได้
ลง แจ้งการติดต่อไปให้นี่แหละครับอยู่ใต้ ด้านล่างของ นี่ครับด้านล่างนี่เลยครับผม
แต่พุทธาภิเษกเรียบร้อยสามน่าจะ
สามวาระ
คร่าวๆนี่สามวาระแล้ว
สามวาระเรียบร้อยแล้ว
ทางบันดุง อัน เที่ยวนึงแล้วก็ทาง นี่ทางเพื่อเพ่นเที่ยวนึงแล้วก็ล่าสุดนี่แถวเนี่ยแถวหน้าบัว
ครับ
เที่ยวนึง
ให้ว่าเขาไปที่พุทธาภิเษกครบสามวาระแล้ว
แม่นบัดนี้ครูบาอาจารย์ก็คือเพิ่น ลางเทียเพิ่นมาอย่างไรเพิ่นสวดให้อยู่นี่ก็มี
ครับ
แล้วก็แต่งขันแต่งค่ายสวดอยู่นี่แหละสวดขึ้นมา
ครับ แต่ว่าให้ว่าผ่านพิธีพุทธาภิเษกครบสามวาระเรียบร้อยแล้ว
แม่น แต่จุดเป้าหมายก็เพื่อให้ท่านเมษาหั่นล่ะ
ครับ
ท่านเมษา
ให้ท่านเมษาช่วงสงกรานต์นี่แหละที่ญาติโยมกลับมาจากทางไกลนี่แหละเพราะ
แม่น
แสดงว่าปกตินี่ทุกปีเพิ่นที่ทางไกลเพิ่นมาที่กลับพี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดงาน
แม่นแม่น
สงกรานต์เพิ่นก็กลับมาเพิ่นก็สิเข้ามาบูชาจังซี่บ่ครับก็เลยเตรียมมาให้เพิ่น
แม่น แม่นเขามาหดสงพระแล้วก็เขามาผูกคอต่อแขนแล้วก็มีอีหยังแน่ที่ติดตนติดตัวไปเพิ่นก็สิบูชาไปนำจังซี่นะ
ครับ อืมครับผมครับ
ก็เลยต้องเฮ็ดไว้ต้อนรับ
เฮ็ดไว้ต้อนรับเพิ่น
แม่นผู้ใดอยากร่วมทำบุญนำก็เอาพระเจ้าบูชาไปจังซี่นะ
ครับ
นะตรงนั้น แต่ทุกปีว่าใครยั่งดอก
เอา
<laughs> ว่าใครเหลือก็อย่างนั้นที่อาจารย์ใครเล่าไปล่ะโอ้ยั่งเท่านั้นล่ะสนุก
ครับ
ก็เลยเห็น
อืม
ผู้ใดได้ชุดแรกไว้ไปนะดี ว่าโอ้เกือบเพชรเกือบปี2 ปีคนนี้อันชุดแรกนะ
มหาลาภป่าไผ่ลีชุดแรกกันบ่ครับ
แม่นแม่น ชุดแรกเพชรเกือบปี2
ครับ
ปีอยู่
ครับ เอาอันนี้ก็ในส่วนของ บูชาของที่เสริม มงคล นะครับ บานนี้พระอาจารย์ครับ <laughs> วันนี้เอาโอเคในส่วนนี้วันนี้อยากถามเรื่องไอ้นั่นที่บานนี้
อ๋อนั่นนะติ
ครับตัวเลขจักน้อยนี่ครับเป็นจังไหน
ตัวเลขยังบ่ได้กองยังบ่คักแต่ว่า ก็มีอยู่มีที่คิดมักในใจอยู่
ครับ
คิดมักในใจอยู่ประมาณตอนนี้ได้5ตัวอยู่
ห้าตัว
แม่น ได้5ตัว ก็คือมี62
62
65
62 65
แล้วก็82 85
82 85
แม่นซึ่ง4ตัวนี่คิดว่าสิเป็นบน บัดนี้มีอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าสิเป็นล่างก็คือ 69
อันนี้ ครับ 69
แม่น
69 69นี่น่าจะมาน่าจะเป็นล่างวะทีครับ
น่าจะเป็นล่าง
อ๋อแต่ว่า62 65 82 85นี่น่าจะมาทั้งบน
มานักไปทั้งบน
นักไปทั้งบนเนาะเน้นบน
เน้นบน
อ่ะครับผม สำหรับชุดตัวเลขของพระมหากลางป่าเนาะครับเนาะชุดนี้เป็นชุดล่าสุดครับผมเต็มชุดแล้วก็มีตัวเน้นให้ครับผมซึ่งสำหรับคลิปเนาะแอด ถ่ายมาไว้ประมาณ ได้3 มือแล้วครับผม3 มือก่อนหน้านี้แต่ว่าแอด ยังบ่ทันได้มีเวลาลงครับผมบังเอิญครับมื้อนี้ ไป ร่วมงาน ที่วัด ป่านฤนาถรอยพระพุทธบาทนะครับไปกับอาจารย์ไข่ครับผมก็เลยเจอท่านพระมหากลางป่าครับก็เลยได้ชุดเต็มมากครับผมแล้วก็ตัวเน้นซึ่งเป็นชุดนี้ครับผม นะครับ สำหรับบนนะครับมี62 82 61 65 85 81ครับผมแต่ว่าตัวที่เน้นนั่นคือ62กับ82ครับผม นะครับ ส่วนล่างนะครับก็จะมี69 57 59นะครับก็เน้นไปที่57กับ59ครับผม นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขชุดสรุปนะครับ โค้งสุดท้ายของท่านพระมหากลางป่าครับ ท่านฝากมาเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม นะครับซึ่ง ท่านพระมหาเพิ่นก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผมสิออกหรือบ่ออกก็บ่แน่ใจคือกันเนาะ จังใดก็ ให้ไปพิจารณาเบิ่งครับผม นะครับ ผู้มุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่อุดรครับ ครับ โดยปกติแล้วครับผมตัวเลขของท่านพระมหากลางป่าเนี่ยมักจะออกตัวเน้นเด้อครับเด้อ มักจะออกตัวเน้นครับ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่มักครับ นะครับบ่ว่ากันนะครับมักตัวใดก็เลือกจับเอาครับผม นะครับ ซึ่งกงวดที่ผ่านมานี่ งวดที่ผ่านมาหลุดครับงวดที่ผ่านมาตัวเลขบ่เข้านะครับแต่ว่ากะ แอดก็ยังติดตามแนวทางของท่านพระมหากลางป่าคือเก่านะครับเพราะว่าอาจจะประวัติ แนวทางตัวเลขของท่าน ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งครับผมที่น่าสนใจอยู่ นะครับมีหลุดบ้างมีเข้าบ้างเป็นเรื่องปกติบ่ว่ากันครับผม ครับเอาคลิปนี้แอดก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปครับผมสวัสดีครับ